อ่าฝากติดตามช่องอะไรครับ
ช่อง จูเนียร์กับแม่ก้อย
จูเนียร์ลูกแม่ก้อย
เนียร์ลูกแม่ก้อย
ครับ ว้าวเล่นอะไรแต่เช้าเลยเนี่ยหนาวไหม
ไม่หนาว
ไม่หนาวสู้ตาย สู้ไหม มาแล้ว ตูม <laughs> ชอบทะเลมากนะคะนี้อยากมาแต่เช้าเลยแม่ก็เลยพามาแต่เช้าเลยนะคะ ช่วงเวลาสั้นๆเนาะก็เก็บเกี่ยวความสุขนะคะ อันนี้ออกมาตั้งแต่เจ็ดโมงเนาะคนไม่ค่อยเยอะนะคะ เดี๋ยวรีบเล่นแล้วก็ เก้าโมงก็กลับไปเก็บของเตรียม โอ้หนาวไหมลูกหนาวไหม หนาว <laughs> หนาวแล้วเล่นแต่เช้าเลยไม่มีเพื่อนเล่นเลยวันนี้ วันนี้เงียบเหงาเลยโอ้โอ้ระวังนะครับระวังครับ ปู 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 มาแล้ว <laughs> คนชอบทะเล คนชอบทะเล ตู ทะเลยามเช้านะคะสวยมากเนาะ เราอยู่พื้นที่ที่ไม่ไม่ไม่มีทะเลนะคะเวลาได้มาทะเลเราก็รู้สึก ชอบมากนะคะ บ้านเราจะมีแต่เขา สวยจังเลย ฝากเพื่อนๆกดติดตามจูเนียร์ด้วยนะคะช่องจูเนียร์ลูกแม่ก้อยเนาะจะลงคลิปนะคะก็จะเป็นคลิปของจูเนียร์นะคะเป็นคลิปที่แบบว่าพาไปเที่ยวสถานที่ต่างๆพาไปทำบุญนะคะ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆคลิปยาวบ้างนะคะแล้วแต่โอกาสอ่าฝากติดตามช่องอะไรครับ
ช่อง จูเนียร์กับแม่ก้อย
จูเนียร์ลูกแม่ก้อย
เนียร์ลูกแม่ก้อย
ฟ้าเก็บขยะอยู่ <laughs> ช่วยเก็บขยะตอนเช้าจะมีขยะเยอะมากเลยขยะปลิวมาสนุกไหมครับวันนี้จะเล่นถึงกี่โมงเนี่ย
อ่า
ฮะเดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วนะถ้าได้กลับบ้านแล้วจะจะอยากมาอีกเปล่าทะเลอยากมาไหม
เดี๋ยวมา
อยากมา
เฮ้
โอ้
ย
มาเลยค่อยๆลงนะครับ ค่อยๆลงครับ <laughs> เล่นน้ำทะเลจนตัวดำหมดแล้วนะคะจูเนียร์ เมื่อวานยิ่งเล่นตอนบ่ายเนาะโอ้โหดำมากกลับไปถึงสลบ ว้าวตู้มมาแล้ว แดดเริ่มออกแล้วนะคะ <laughs> เอาวิ่ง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  ตู้ม ตุ้ม อ่ามีพักกินนมนะคะ หิวแล้วมาตั้งแต่เช้าเลย กินนมอะไรครับ
นี่
นมไมโล นมช็อกโกแลตนะครับเอากินเลย สวัสดีครับอยู่ที่ไหนเอ่ย
ครับ คือที่ปลาอันนี้
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ
สนาปลาการ์ตูน
มาดูปลาการ์ตูนใช่ไหม
ใช่ดิ
ครับ นี่ไง อันนี้อยู่ด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะพาจูเนียร์เข้าไปดู
อะไรเอง
ปลาได้ อันนี้เป็นปลาอะไรคะ
ปลาไหล
ปลาไหลโอ้ตัวยังใหญ่เลยลูกเห็นเปล่า
อันนี้มัน
ปลาไหลแล้วก็ปลาพยาบาล
อ่า ปลาไหล ปลาพยาบาลอันนี้เปล่า
ไม่คนไหนดูข้างบนเนี่ยบนหัวก้อยพอดีเลย
อ่ะดูดิโอ้จูเนียร์ตัวใหญ่มาก
เออเห็นตัวใหญ่ไหมหนังนอนเนี่ยนะ สองตัว
แม่กลัว
เห็นไหมเนี่ยอยู่ในทะเลที่จูเนียร์ลงเล่นทะเลจะมีพวกนี้แหละ
เอ๊ะทำไมมันดูน่ารัก
นี่ตัวใหญ่
มาแล้วตัวใหญ่มาแล้ว
เฮ้ยนี่มันเป็นอุโมงค์ให้เราเดินได้ป่ะ เออไม่กันเราหรอก
ว้าว อันนี้เป็นอุโมงค์ปลานะคะ
เห็นท้องมันเลยอ่ะ คือท้องอยู่บนหัวเลยอ่ะ
ไหนดูเนี่ย โอ้ อันนี้จะเป็นแมงกะพรุนนะคะ อุ้ยสวย สวยเนาะ ดูดิ
มันเป็นตู้เปลี่ยนสี
ปลาดูดิสวยมาก
ตู้เปลี่ยนสี
เออสวยอ่ะ
เฮ้ยเห็นไหมเห็นแมงกะพรุนไหมลูกเนี่ยตัวใสๆอ่ะ
เออ ตัวใสๆอันนี้มีพิษนะลูก
นี่นะแมงกะพรุนเดี๋ยวก็ดูดิ มันมีให้อ่านนะนั่นไง
อันนี้จะเป็นปลาฉลามนะคะ
ใช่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 
อ่า ฝากติดตาม
ฝากติดตาม
จูเนียร์ด้วยนะครับ
ดูเดี๋ยวเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย